โอ้เหลือสองนาที สะท้อนกำแพงวะต้องปิดข้างหน้าไว้วะ
หัวใจหนูว่างมันโคตรจะว่างพื้นที่เคียงข้างยังไม่มีใครจับจองหัวใจหนูว่างถ้าพี่ก็ว่างอย่าเดินข้างๆอยากให้พี่รีบจับจองหัวใจหนูว่างมันโคตรจะว่างพื้นที่เคียงข้างยังไม่มีใครจับจองหัวใจหนูว่างถ้าพี่ก็ว่างอย่าเดินข้างๆอยากให้พี่รีบจับจองว่าโอ้ ว่าโอ้ ว่าโอ้ เดินละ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 อายเดินโอ้โอ้ โอ้โอ้ เย้ ยังมีภัยหัวใจยังเดียวโดดผ่านมาหลายเดือนเลยตัวน้องก็ยังโสดเทศกาลไหนๆหนูก็ยังอลอนจะปีใหม่หรือสงกรานต์ยังเดียวตลอดยันลอยกระทงขอใครสักคนที่เขาคิดเหมือนกันยามที่ห่างไกลอยากมีคนบอกคิดถึงกันว่าโอ้ ว่าโอ้ เย้ อยากจะมี มีคือคนอื่นเขาแต่ที่มี บ่นอ
พาไปเบิ้งครับ มาดูว่ารถคันนี้ เขามีอะไรบ้าง ชุดข้าง โอ้เต็มรถเลยวะ ข้างหน้าก็ดังแห้งแท้ <laughs> ข้างหน้า ข้างหน้าดังมาแห้งไหม นี่เป็นเสียงจาก ไอตัวเล็กนะครับ เสียงจากไอตัวเล็ก เสียงสะท้อนหน่อยหนึ่งครับ ติดตั้ง คอร์ส จาก BOTH Audio Technic ครับ นี่ นี่นะคร ครับ นี่พี่ๆมาให้กำลังใจครับ เนี่ย เออเป็นไงครับคันเล็กเราเป็นไงครับคันเล็กเราเนี่ย
อ่าใช้ได้ครับใช้ได้ครับ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวต่อไปคันส้มครับ รอแป๊บหนึ่งครับ
คันส้มนี่ number one ของสมุทรปราการเลยนะ
number one ใช่ไหมฮะ
คันแรกคันแรกๆเลย
จะรุ่งหรือจะร่วงก็คันนี้ใช่ไหมครับ
<laughs> รอชมครับรอชม
<laughs> เดี๋ยวต่อไปคันส้มครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว save ไปหน่อย save save มาดูว่าคันนี้ ไอตัวเล็กนี่มีอะไรในรถบ้างครับทำไมถึงดังขนาดนี้ทำไมถึงเสียงเพราะขนาดนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูครับข้างหลังเป็น mid low แล้วก็แปดนิ้วด้วยครับ ตัวนี้ mid low นะครับ ตัวนี้แปดนิ้วสิบนิ้วอยู่ด้านล่างแล้วก็มีแหลมด้วยครับ อยากอยู่ใส่แนวปูเดี๋ยวไม่เห็นหรอกครับ มาดูข้างในครับ พี่ถอดออกเลยก็ได้นะ เอามาขั้นนี้ นี่ด้านในครับ power amp ตัวนี้มี cross จาก BOTH Audio Technic นะครับแล้วก็ mix Soundcraft ยู ไอ สิบหก นี่ครับ power amp อยู่ด้านหลังนะ นี่ power amp เป็นแอมรถยนต์นะครับ หลายคนถามว่าใช้แอมรถยนต์ได้ไหมฮะ cross จาก BOTH เนี่ย ใช้ได้นะครับ นี่เป็นของกลางแจ้งนะครับนี่ mix กลางแจ้งนี่ก็ cross กลางแจ้งนะครับ นี่ก็ปลั๊กไฟ แค่มีตัวแปลงไฟเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะก็ใช้ได้เลยครับ ตัวส่วนแอมนี่ก็เป็นสิบสองโวลต์ฮะ นี่ครับ เต็มรถเลยครับแอม นี่ตัวสำรองไฟครับ ส่วนด้านหน้าครับนี่ ด้านหน้าของคันนี้ครับก็มี mix mix ก็เป็นของกลางแจ้งนี่ครับ เท่มากครับคันนี้เท่มากดูนะครับนี่เต็มอากลางครับ ข้างหน้าก็เป็นตู้กลางของกลางแจ้งนะครับ ข้างหน้าดังแรง ส่วนคันนี้ครับเดี๋ยวเรามาทำคันนี้ต่อนะฮะ มีอะไรบ้างเนี่ย คันนี้จากที่เห็นนะครับเครื่องปั่นไฟจาก BOTH Audio Technic หกจุดห้า เค วี เอ ครับ ส่วนนี้ก็เป็น คอร์ดดิจิตอลที่เราจะทำวันนี้ครับติดตั้งสำหรับรถแห่คันนี้ อันนี้ต่อสายเรียบร้อยแล้วครับ จานุยมิวสิกนะครับ โอ้ข้างหน้า มาครับ เสร็จละ มาพี่ เปิดห้องเปิด
ไหนทีมงานนะ
ครับ
ทีมงานเอาทีมงานมาเข้ากล้องให้อาจารย์หน่อยเร็ว
ต่อ มาครับต่อไปขั้นนี้ต่อไปขั้นนี้